สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแม่ปอแล้วก็แม่อีฟเช่นเคยนะคะ
คุณครูแม่อีฟใช่ค่ะแม่ปอ
เอฟแม่อีฟวันนี้เรามาทำอะไรคะทำกับข้าวไหมหรือทำอะไร
อุ๊ยวันนี้ไม่ไม่ได้มาทำกับข้าวค่ะไม่จะมาพาเด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะแม่ปอ
ว้าวตื่นเต้นจังเลยแม่อีฟ
ใช่ค่ะแม่ปอ
เราจะทดลองเรื่องอะไรคะแม่อีฟ
วันนี้เราจะทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องสีเต้นระบำค่ะ
เฮ้ยแม่อีฟสีเต้นระบำมันเต้นแบบไหนคะ
อุ๊ยแม่ก็อยากจะรู้แล้วล่ะแม่ปอว่า มันเต้นแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาทดลองเลยใช่ไหมคะแม่ปอก่อนที่เราจะทดลองเราต้องมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะแม่ปอ
ใช่ค่ะแม่อีฟอ่า
ค่ะอ่าเรามาชิ้นที่หนึ่งมีอะไรคะแม่ปอนี้
น้ำเปล่าค่ะ
อ่าน้ำเปล่าค่ะชิ้นที่สองค่ะ
คอตตอนบัดค่ะ
ค่ะแม่ปอแล้วก็ชิ้นที่สามค่ะ
น้ำยาล้างจานค่ะ
ค่ะแล้วก็
นมจืดค่ะ
นมจืดแล้วก็มีอะไรอีกคะ
แก้วน้ำค่ะแก้ว
แก้วน้ำแล้วก็มี
อ่า กรรไกรค่ะ
กรรไกรค่ะแล้วก็อันนี้คืออะไรคะแม่ปอ
อ่าหลอดหยดค่ะ
หลอดหยดใช่ไหมคะแล้วก็มี
ใช่ค่ะ สีผสมอาหารค่ะแม่อีฟ
อะไรคะ อ่าสีผสมอาหารใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า เรารู้จักวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะแม่ปอ
ค่ะแม่อีฟ
อันดับต่อไปเราจะทำยังไงคะ
เรามาทดลองกันเลยไหมคะ
ค่ะทดลองเลยนะคะแม่ปอ
อ่า
อันดับต่อไปเราจะเทน้ำใส่แก้วนะคะ
อ่าเพื่อที่จะ อ่าผสมสี
ผสมสี
อ่าแม่อีฟเทเลยค่ะ
ค่ะไม่ต้องใส่น้ำเยอะใช่ไหมคะแม่ปอ
พอแล้วค่ะแม่อีฟใช่ค่ะ อ่าเทเลย
ค่ะ
เอาสามแก้วก็พอแม่อีฟ
อ่าสามแก้วก็พอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาสามแก้วพอ
อ่าเสร็จแล้วเราก็
เลือกสีเลยค่ะ
เลือกสีใช่ไหมคะอันนี้
สีที่เราเตรียมมามีสีอะไรบ้างแม่อีฟ
สี เหลืองไข่ค่ะแม่ปอ
อ่าเทลงไปเลยค่ะ
อ่าเท
โอ้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด็กๆสังเกตนะคะลูก
ต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะแม่ปอ
สีเหลือง เอาสีอะไรอีกคะแม่อีฟ
แล้วก็เอาสีแดงส้มแดงค่ะ
ส้มแดง โอเคค่ะ
เสร็จแล
เอาสาม้สีใช่ไหมคะ
ว ใช่ค่ะแม่ปอ
เราใช้อะไรคะแม่อีฟ
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะหลอดหยดน้ำอ่าคนค่ะ
หลอดหยดนะคะ
คนให้มันละลายให้สีมันละลายนะคะเด็กๆอ่าได้ค่ะแม่ปอ
โคน อ่ะแม่อีฟช่วยหน่อยค่ะ อ่าแม่อีฟช่วยแม่ปอด้วยนะ
อ่า เด็กๆต้องคนให้สีมันละลายนะคะสีผสมอาหาร
โอเคแล้วค่ะแม่อีฟต่อมาเลยค่ะทำอะไรคะแม่อีฟ
ค่ะ ต่อมาแม่อีฟจะพาเด็กๆอันนี้คืออะไรนะคะ อ่าอันนี้คือนมจืดใช่ไหมคะเราก็จะตัด
นมจืดนะคะ แม่ปอช่วยนะคะแม่อีฟ
อ่าช่วยค่ะ
เด็กๆระวังด้วยนะคะเวลาใช้กรรไกรนะคะให้คุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณพ่ออ่าใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเทนมจืดลงไปในจานนะคะ
เทเยอะไหมคะแม่อีฟ
ก็ให้มันเทจนประมาณถึงก้นจานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะแม่ปอ
อ่าสิ่งที่ลืมไม่ได้อีกนะแม่อีฟ
แล้วก็
อะไรคะ
ซันไลท์ค่ะหรือว่าน้ำยาล้างจานใช่ไหมคะ
หรือน้ำยา อ่าเทเทลงใส่ในแก้วนิดนึง เด็กๆเห็นไหมคะ อ่าพอแล้ว นะคะ ต่อไปทำยัง้ไงสีถึงจะเต้นได้ล่ะแม่อีฟมันเต้นได้หรือยัง
เสร็จแล ว แม่อีฟก็จะ ยังไม่ได้เลยค่ะแม่ปอ
อ๋อยังไม่เต้นเลย
เดี๋ยวเราจะหยดสีใช่ไหมคะที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะแม่ปออ่ะเริ่มจากสี
สี ใช่ค่ะ
สีเหลืองไข่ค่ะ อ่ะหยดลงไปค่ะ
โอ้เดี๋ยวแม่ปอช่วยนะแม่อีฟ
อ่า ได้ค่ะสีต่อไปเลยค่ะแม่ปอ
สี
สีเหลืองค่ะ
เหลือง เดี๋ยวแม่ปอขอหยดเป็นจุดนะแม่อีฟนะ
ได้ค่ะ
อ่าหยดลงไปแล้วนะคะเด็กๆแม่ปอหยดเยอะเลย
อ่า
โอเค
ต่อไปสีส้มแด
สีสุดท้ายเนาะ
ง แม่อีฟก็จะหยด
โอ้
อ่า
เต้นหรือยังคะเด็กๆสีเต้นระบำหรือยังลูก
โอ้ยังไม่เต้นเลยค่ะแม่ปอไม่ยังไม่เห็นสีเต้นเลยเราจะทำยังไงต่อไปนะ
เอ๊ะทำยังไงนะ อืมขั้นตอนสุดท้ายเลย
โอ้เราต้องมาลองดูอ่าแม่ปอ
ทีเด็ดเลยแม่อีฟ อ่าใช้
ใช้คัตตอนบัตนะคะจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานค่ะแม่ปอ
อ่าจุ่มที่ อ่า แล้วจิ้มไปตรงสีที่เราหยดนะคะลูกเด็กๆสังเกตนะ
อ่า อ่าสีที่เราต้องการมันมีสามสีเด็ก
เด็กๆสังเกตนะคะ
อ่าสังเกตนะคะว่าสีมันจะเต้นระบำไหม
ดูนะ ว้าว
ว้าว สวยมากเลยค่ะแม่ปอ
อ่าสวยไหมคะเอาแม่อีฟช่วยแม่ปอหน่อยจะเอาตรงไหนอีก
อ่าเดี๋ยวแม่อีฟจะเอาตรงนี้อ่ะจุ่ม
โอ
เอา
้
สวยมากเลยค่ะ
ว้า วเด็กๆเห็นไหมคะลูก
เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นสีเต้นระบำหรือยังคะ เอาตรงนี้ด้วยแม่อีฟจึ๊บ
อ่าตรงนี้ด้วยค่ะแม่ปอตรงนี้ด้วยค่ะ
ว้าวแม่อีฟแม่ปอว่าเราหยดสีเพิ่มดีไหมคะ
ได้ค่ะแม่ปอ
อ่าเดี๋ยวแม่ปอขอสี
เอาสีอะไรคะ
สีนี้เนาะ
ได้ค่ะสีส้มแดง
หยดลงไปเยอะๆเลยจึ๊บอืม
อ่า เดี๋ยวเราก็จะ เอาคอตตอนบัด
หยดลงไปอีกเลยนะคะ เยอะๆเลย จะได้มีสีสวยๆเนาะแม่อีฟเนาะ
อ่าใช่ค่ะอ่าอ่าทีนี้ก็จิ้มลงไปตรงสีเห็นไหมคะเด็กๆสีมันเต้นระบำหรือยังคะ
ว้าแม่ปอช่วยแม่ปอช่วย
โอ้สวยมากเลยค่ะแม่ปอเด็กๆสามารถ
โอ้เป็นสีอะไรแม่อีฟ
เด็กๆไปสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ที่บ้านนะคะอุปกรณ์ของเราก็หาได้ง่ายๆนะคะลูกอยู่ที่บ้านเราก็มีนะคะน้ำยาล้างจานอย่างเงี้ยค่ะนมจืด
ใช่ค่ะ นมจืดนะคะ
นะคะ
ว้าวสวยจังเลยแม่อีฟ
สวยงามมากเลยค่ะแม่ปอ ถ้าเด็กๆลองทำอยู่ที่บ้านเสร็จแล้วเด็กๆสามารถส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะส่งมาให้คุณครูที่ในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูแม่อีฟแม่ปอก็จะมีรางวัลให้ใช่ไหมคะแม่ปอว่าเด็กคนไหนได้ทดลองแล้วบ้างเดี๋ยวเปิดเทอมจะเอาดาวคนเก่งให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ พอแล้วค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ของเรานะคะสีเต้นระบำก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแม่อีฟแต่ก่อนอื่นเด็กๆรู้หรือยังคะ
จบเพียงเท่านี้
ว่าสีเต้นระบำได้ยังไง วันนี้แม่ปอจะเฉลยนะคะ สีสามารถเต้นระบำได้โดยเพราะว่าอะไรแม่อีฟเกิดปฏิกิริยาของน้ำยาล้างจานนะคะ
กับน้ำนมใช่ไหมคะไขมันของน้ำนม
กับไขมันในนมจืดนะคะมาเจอกันก็เลยทำให้ เกิดการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้แม่ปอแม่อีฟ
การเคลื่อนที่ ก็ขอลาไปก่อนก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด
ไลค์กดแชร์
ซับสไครบ์ ให้คุณครูด้วยนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีค่ะบ๊ายบาย